การทำงานในเหมืองถ่านหิน มันมาพร้อมกับอันตรายสารพัดรูปแบบที่เสี่ยงถึงชีวิต ซึ่งคนงานเหมืองส่วนใหญ่จำใจที่จะต้องยอมรับมัน แต่เมื่อหายนะที่เหลือเชื่ออุบัติขึ้น เพื่อนฝูงต้องพลัดพรากจากกัน และบางคนก็ไม่มีโอกาสได้กลับออกมาแบบมีลมหายใจ นี่คือรายละเอียดของการถล่มที่นำไปสู่ความตายในโศกนาฏกรรมเหมืองน็อกซ์ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast การเริ่มต้นวันทำงานปกติในเหมืองถ่านหิน มาพร้อมกับความเสี่ยงกองโตในทุกย่างก้าว โจ ฟรานซิส และเบน เป็นพนักงานของบริษัทเพนซิลเวเนียโคลคอมพานี และพวกเขาทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าลงไปในเหมืองริเวอร์สโลป ในวันนั้นบริษัทของพวกเขาได้ปล่อยเช่าสิทธิ์การดำเนินงานเหมืองให้แก่บริษัทน็อกโคลคอมพานี และพวกเขาก็มาที่หน้างานเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญหลายๆอย่าง โจเซลล่าเป็นพนักงานสำรวจและผู้ตรวจสอบ เขาต้องคอยเช็คการทำเหมืองเพื่อแน่ใจว่าเป็นไปตามกฎระเบียบ และคอยอัปเดตแผนที่การขุดที่กำลังดำเนินอยู่ ส่วนเพื่อนร่วมงานอีก2คนก็คือฟรานซิส เบิร์นส์และเบนจามิน โบเออร์ เป็นสมาชิกอาวุโสของทีมบริษัทเพนคอมพานีในวัย 62 ปีและ 55 ปี ฟรานซิสเป็นผู้ตรวจสอบที่ตั้งใจจะลงไปประเมินระบบปั๊มน้ำที่ชั้นล่างสุดของเหมือง ส่วนเบนเป็นหัวหน้าช่างไฟฟ้าที่จะไปตรวจเช็คการเดินสายไฟของปั๊มน้ำทิ้งที่ควรจะคอยสูบน้ำออกจากเหมือง น้ำนั้นหยดและรั่วซึมเข้ามาตลอดเวลา ทั้งจากน้ำผิวดิน หิมะที่ละลาย หรือแม้แต่น้ำจากแม่น้ำที่ไหลทะลักจนหาทางเข้ามาในห้องต่างๆ คนงานบางคนเพิ่งจะบ่นไปว่า ตอนนี้พวกเขาต้องใส่เสื้อกันฝนกันทำงาน เพราะน้ำที่หยดลงมาตลอดเวลาทำให้ไม่มีทางเลยที่จะรักษาตัวให้มันแห้งไว้ได้ ฟรานซิสและเบนพวกเขากำลังมุ่งหน้าลงไปที่บริเวณชั้น Red Dash ซึ่งดูเหมือนปั๊มน้ำจะทำงานไม่ปกติ ส่วนโจจะเคลื่อนที่ผ่านชั้นและส่วนต่างๆหลายจุดในเหมือง เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ขณะเดินลงทางลาด River Slope เข้าไปในเหมืองเพื่อเริ่มงานในเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 22 มกราคม ปี 1959 โดยไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีเพียงคนเดียวในกลุ่มนี้เท่านั้นที่จะได้กลับออกมาจากเหมืองแห่งนี้ การขุดเหมืองถ่านหินเป็นอาชีพที่อันตรายอย่างมาก มันไม่ใช่งานสำหรับคนที่กลัวที่แคบ เพราะความสูงของเพดานนั้นแทบจะไม่พ้นหัวของคนส่วนใหญ่ และมีอุโมงค์ทางเดินแคบๆเชื่อมต่อกับชั้นถ่านหินเข้าด้วยกัน ไม่มีส่วนไหนของงานนี้ที่เหมาะกับคนบอบบางหรือว่าอ่อนแอเลยจำนวนผู้เสียชีวิตต่อสัดส่วนคนงานทำให้มันถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆของงานที่อันตรายที่สุดในโลกความเสี่ยงที่แท้จริงจากเหมืองถล่มระเบิดน้ำท่วมหรือว่าก๊าซพิษคือความจริงที่ต้องเจอในการทำงานแบบนี้ทุกวัน คนงาน 81 คนที่เข้าไปในเหมือง River Slope ในพอร์ตกริฟฟิธรัฐเพนซิลเวเนียพวกเขาต่างคุ้นเคยกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ก็ยังคงทำงานที่อันตรายนี้ต่อไปเพื่อที่ว่าจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวในวันนั้นคนงานส่วนใหญ่มุ่งหน้าไปยังบริเวณปล่องเมของชั้นถ่านหินพิสตันชั้นนี้เป็นถ่านหินที่มีคุณภาพดีและหนาซึ่งวางตัวอยู่ใกล้กับผิวดินพวกเขาได้ขยายการทำเหมืองไปยังพื้นที่ใหม่ๆของชั้นนี้ซึ่งก่อนหน้านี้น่ะเคยเป็นเขตหวงห้ามมีคนงานเพียง3คนคือจีนชาลและโจเซฟที่ทำงานอยู่ในชั้นมาซีซึ่งอยู่ต่ำลงมาจากชั้นพิสตันเล็กน้อยโดยพยายามขุดทางเชื่อมเพื่อความสะดวกในการขุดในอนาคตและมีคนงานอีก2คนก็คือเฟร็ดและแฟรงค์ที่กำลังเก็บกวาดพื้นที่ด้านบน จอห์นวิลเลียมส์ในฐานะผู้ช่วยหัวหน้าคนงานเป็นผู้รับผิดชอบการดูแลคนงานในเหมืองวันนี้เขากำลังตรวจดูความคืบหน้าของอุโมงค์เชื่อมต่อ ตอนที่เฟร็ดและแฟรงค์ลงมาหาเพื่อให้เขาช่วยไปดูทางเดินด้านบนให้หน่อยพวกเขาได้ยินเสียงเปรี้ยงปร้างและเสียงที่เหมือนอะไรหักซึ่งทำให้พวกเขาต้องรีบมาแจ้งหัวหน้า เสียงหักแบบนี้มักจะเป็นเสียงของไม้ค้ำยันที่รับน้ำหนักจากเพดานด้านบนมากเกินไป เหมืองถล่มอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและพวกเขาต้องรีบบอกหัวหน้าคนงานจอห์นบอกให้กลุ่มที่ทำงานตรงทางเชื่อมไปพักกินข้าวกลางวันก่อนโดยคิดว่าเขานั้นอาจจะต้องพึ่งแรงของพวกเขาเพื่อมาช่วยเสริมโครงสร้างในภายหลังจีนชาลและโจเซฟเกือบจะขนถ่านหินใส่รถตรงหน้าเสร็จแล้วพวกเขาเลยตัดสินใจว่าทำให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยออกไปกินข้าว ในขณะที่จอห์นเฟรดและแฟรงค์เข้าสู่ชั้นพิสตันใกล้กับทางลาดซึ่งเป็นทางออกพวกเขาได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับรถไฟบรรทุกสินค้าพุ่งเข้าใส่ในช่วงเวลาแห่งความสยดสยองน้ำระเบิดทะลุเพดานลงมาเป็นคลื่นน้ำแข็งเย็นจัดที่พุ่งเข้าสู่อุโมงค์และเติมเต็มพื้นที่แคบๆในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที พวกเขาวิ่งหนีสุดชีวิตขึ้นไปตามทางลาด River Slope เป็นระยะทางกว่า 60 เมตรเพื่อออกไปนอกเหมือง จอห์นตรงดิ่งไปที่ออฟฟิศและประกาศให้ทุกคนออกจากเหมืองทันทีการแจ้งเหตุได้กระจายไปยังสถานีทำงานต่างๆพวกเขาได้รับคำสั่งสั้นๆแค่ให้พาทุกคนออกมาโดยเร็วไม่มีรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น คนงานบางคนคิดว่านี่เป็นคำสั่งเร่งด่วนอาจจะมีเรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ในขณะที่บางกลุ่มคิดว่าคงไม่เร่งด่วนอะไรมากนักจึงเลือกที่จะเคลียร์หน้างานให้เรียบร้อยเสียก่อนก่อนที่จะออกไป เมื่อผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งของสิ้นเสียงประกาศเตือน คนงานเริ่มทะลักออกมาจากทางออกปล่องเมเพื่อพยายามดูว่าเกิดอะไรขึ้น เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที พวกเขาก็มองเห็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการประกาศเร่งด่วนนี้ หลุมน้ำวนขนาดมหึมากำลังหมุนติ้วอยู่ที่ตลิ่งของแม่น้ำซัสเควนาด้านบน มันเป็นเรื่องที่โคตรเซอร์ไพรส์ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ที่น้ำในแม่น้ำกำลังไหลลงไปในเหมือง ในแบบที่มันไม่มีอะไรมากั้นไว้เลย คนที่มารายงานตัวทำงานที่สวนริเวอร์สโลปมีจำนวนทั้งสิ้น 81 คน แต่เมื่อมารวมตัวกันที่ด้านบนหลังจากเกิดเรื่องแล้ว พวกเขานับจำนวนได้เพียง 36 คนเท่านั้น และอีก 45 คนที่เหลือล่ะ ไปไหน ในชั้นมาซี่ จีน ชาว และโจเซฟกำลังเก็บกวาดเศษหินจากการขุด ตอนที่จอห์นออกไปดูเรื่องที่เฟร็ดกับแฟรงค์ตื่นตระหนก ตอนนั้นเวลาประมาณ 11:40 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปกินข้าวเที่ยงเร็วหน่อย แต่ทีมงานต้องการโหลดรถคันสุดท้ายให้เสร็จก่อนไป และช่วงเวลาแห่งความสยองขวัญมันก็ได้เกิดขึ้นแบบกระทันหัน พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของน้ำที่พุ่งมาทางพวกเขาจากทางเดิน เสียงบดขยี้ของรถเหล็ก และเครื่องมือที่กลิ้งระเนระนาดมานั้นมันดูน่ากลัวมาก พวกเขามองหน้ากันโดยที่ไม่พูด แต่ก็เข้าใจดีว่านี่มันต้องเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม และพวกเขากำลังจะถูกขังอยู่ในนี้ พื้นที่ส่วนนี้ของชั้นถ่านหินเป็นทางตัน ไม่มีทางออกอื่นในระดับเดียวกันนี้ และทางเดียวที่จะออกไปได้คือต้องเดินไปข้างหน้า แต่ปริมาณน้ำที่พุ่งเข้าสู่อุโมงค์นั้นมหาศาลเกินรับมือ และพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสผ่านมันไปได้เลย ที่สุดแล้ว พวกเขาติดอยู่ข้างใน ทางด้านชั้นพิสตัน คนงานตะเกียกตะกายหนีออกมาเท่าที่ทำได้ แต่หลายคนนั้นไม่มีทางให้หนี น้ำที่ไหลทะลักเข้ามาด้วยเสียงคำราม และพุ่งมาจากทิศทางของกรงเลื่อน ที่จะพาส่งพวกเขาขึ้นสู่ที่ปลอดภัย ไมค์ แดน และวิลลี่ พวกเขากำลังสู้กับกระแสน้ำที่รุนแรง พยายามลากตัวเองไปที่กรงเลื่อนปล่องเม ไมค์สามารถคว้ากรงเลื่อนไว้ได้ และหันกลับไปหาเพื่อนสองคน ภาพที่เห็นนั้นคือพวกเขากำลังถูกน้ำที่สูงขึ้นพัดกลับไป และหายไปต่อหน้าต่อตา ไมค์ถูกบังคับให้ต้องกดกรงเลื่อนขึ้นก่อน ที่ระดับน้ำนั้นจะท่วมมิดปากทาง และจมน้ำตายในกับดักเหล็กนี้ มันเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจ ที่ต้องขึ้นมาจากน้ำ โดยที่รู้ว่ามีคนอยู่ทั่วเหมืองที่ไม่สามารถเข้าถึงทางออกปล่องเมได้ มีคนงานกลุ่มใหญ่ที่หนีรอดจากน้ำท่วมที่คำรามในชั้นของพวกเขามาได้ แต่ไม่สามารถกลับไปที่ทางออกปล่องเม พวกเขาถูกนำโดยผู้ช่วยหัวหน้าคนงานอย่างไมรอนโทมัส และโจสเตลล่า พนักงานสำรวจที่มีแผนที่ติดตัว กลุ่มชาย 33 คนกำลังมุ่งหน้าไปยังทางออกที่ใกล้ที่สุด คือทางลาดริเวอร์สโลป พวกเขาลุยน้ำโคลนที่ท่วมพื้นอุโมงค์ เมื่อขยับเข้าใกล้ทางเดินที่จะนำขึ้นไป ระดับน้ำนั้นกลับสูงขึ้นและเส้นทางถูกปิดกั้นด้วยกระแสน้ำที่รุนแรง พวกเขาไม่สามารถออกที่ทางออกหลักทั้งสองทางได้และระดับน้ำนั้นยังคงสูงขึ้นตลอดเวลาซึ่งตอนนี้มันก็เลยหัวเข่าขึ้นมาแล้วในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่น่าเหลือเชื่อพวกเขาอยู่กับคนคนเดียวที่รู้จักทุกส่วนของเหมืองแห่งนี้นั่นก็คือโจสเตลล่า พนักงานสำรวจของเพนคอมพานี เขามีแผนที่ที่เขาวาดเองติดตัวมาด้วย สำหรับเขาแล้ว มันชัดเจนว่ามีทางออกเดียวที่เป็นไปได้ คือปล่องอากาศเก่าที่เรียกว่าปล่องอากาศอีเกิลมันเลิกใช้งานมานานแล้ว แต่ชั้นเหมืองนี้เชื่อมต่อกับเหมืองอื่นในบางจุดดังนั้นพวกเขาจึงสามารถย้ายไปยังไซต์งานอื่นๆเพื่อใช้ปล่องอากาศที่ผิวโลกเป็นทางออกได้ ความจริงของการทำเหมืองคือสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอไปและแน่นอนว่าไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างสมบูรณ์ในทุกขั้นตอน มีเส้นทางที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่และห้องเหมืองที่ถูกขุดขยายออกไปหลายสิบฟุตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือมีการบันทึกที่ถูกต้องบริษัทน็อกโคลพยายามตักตวงกำไรให้ได้มากที่สุดจากสัญญาเช่าที่พวกเขามีต่อพื้นที่ของเพนซิลเวเนียพวกเขาควรจะต้องรักษาบันทึกที่ถูกต้องและขออนุญาตสำหรับการทำงานขุดถ่านหินแบบ room and pillar ซึ่งก็คือวิธีการขุดสลับกับการค้ำเสานั่นเองผู้ตรวจสอบระดับรัฐและท้องถิ่นเพิ่งลงมาในเหมืองเพื่อยืนยันว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแผนและระเบียบโจเซลล่าแท้จริงแล้วคือหนึ่งในผู้ตรวจสอบของบริษัทเพนคอมพานีและเคยรายงานไปแล้วว่าชั้นพิสตันถูกขุดเกินขีดจำกัดที่ได้รับอนุญาต แม้ว่าขีดจำกัดที่ยอมรับได้คือต้องมีชั้นหินที่หนาอย่างน้อย50ฟุตหรือประมาณ15เมตรกั้นระหว่างท้องแม่น้ำกับการทำเหมืองแต่พวกเขาได้ขอยืดหยุ่นลงเหลือ35ฟุตหรือประมาณ10เมตรซึ่งเป็นชั้นถ่านหินที่วางตัวอยู่ใต้แม่น้ำซัสเควนาและพวกเขากำลังขุดตามมันขึ้นไปสู่โซนอันตราย มีการเจาะรูสำรวจผ่านชั้นหินเพื่อให้รู้ความหนาที่แน่นอนในบางจุดแต่จุดที่เจาะล่าสุดของชั้นพิสตันนั้นมันอยู่ใต้ท้องแม่น้ำพอดีและความหนาของชั้นหินในจุดที่พวกเขาขุดอยู่ก็มีเพียง19นิ้วหรือประมาณ48เซนติเมตรเท่านั้น ห้องเหมืองที่เสริมไม้ค้ำยันที่เฟร็ดกับแฟรงค์ได้ยินเสียงหักนั้นมีชั้นหินทรายหนาไม่ถึง60เซนติเมตรแยกเหมืองทั้งเหมืองออกจากแม่น้ำหลายล้านแกลลอน เมื่อโครงสร้างเพดานที่บางเฉียบพังลงรูขนาดกลางถูกระเบิดผ่านเพดานแต่เมื่อผ่านไปหลายชั่วโมงรูนั้นมันก็ได้ขยายขึ้นด้วยแรงจากน้ำที่หมุนวนจนกว้างกว่า100ฟุตหรือประมาณ30เมตรมันคือปริมาณน้ำมหาศาลที่จินตนาการไม่ได้พุ่งเข้าหาคนงาน45คนที่ติดอยู่ภายในเหมือง โจเซลล่าและไมรอนโทมัสกำลังถอยร่นจากบริเวณทางลาดริเวอร์สโลปมุ่งหน้าไปยังปล่องอากาศที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยฟุตพวกเขาค่อยๆเคลื่อนที่ผ่านชั้นเหมือง เบียดตัวผ่านทางเดินแคบๆเพื่อไปยังชั้นเชื่อมต่อที่ถูกต้องกลุ่มนี้มีขนาดใหญ่และคนงานก็พลัดหลงกันท่ามกลางเสียงน้ำและเสียงโลหะที่ดังหนวกหู ไมรอนและเหล่าคนงานหนุ่มขยับไปข้างหน้าเพื่อที่จะหาทางเชื่อมในขณะที่โจอยู่ข้างหลังกับกลุ่มคนงานที่มีอายุมีเสียงอ้อนวอนที่ดูสิ้นหวังว่าได้โปรดอย่าทิ้งพวกเราไว้ที่นี่ทำให้โจต้องอยู่รั้งท้ายและให้คำมั่นว่าจะไม่ทิ้งพวกเขาไป ทางตันและอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยน้ำทำให้พวกเขาต้องเดินคดเคี้ยวเพื่อหาปล่องอากาศในขณะที่โจและชายสูงวัยอีก6คนพยายามหาทางอยู่ทางด้านล่างฟรานซิสและเบนถูกน้ำท่วมซัดโดยไม่ทันตั้งตัวที่ทางเดินในอุโมงค์ของพวกเขา พวกเขากำลังตั้งใจทำงานกับปั๊มเพื่อช่วยเอาน้ำที่สูงถึงหัวเข่าตอนนี้ออกไปจากชั้นเหมืองติดอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางออกสำรองและน้ำกำลังระเบิดลงมาทางเดินซึ่งเป็นทางออกเดียว มันเป็นความจริงที่โหดร้ายของการทำเหมืองและดูเหมือนว่าเวลาของพวกเขานั้นมันได้มาถึงแล้ว แผนที่ของโจนำพวกเขามาถึงตำแหน่งที่ถูกต้องในที่สุดพวกเขาพบปล่องอากาศอีเกิลแล้วแต่กลุ่มของไมรอนไม่อยู่ที่นั่น พวกเขาเลี้ยวผิดที่ไหนสักแห่งหรือไม่ก็หาทางไปไม่ได้โจมองขึ้นไปโดยหวังว่าจะเห็นท้องฟ้าแต่กลับไม่เห็นอะไรเลยนอกจากดินและเศษขยะเขาไม่รู้เลยว่าปล่องนี้ถูกถมปิดไปเมื่อหลายปีก่อนด้วยเศษไม้กรวดและหินในตอนนั้นในใจของโจมันเต็มไปด้วยอารมณ์และคำถามที่หลากหลาย โอกาสเดียวที่พวกเขาจะหนีไปได้พวกเขาต้องการเครื่องมือเพื่อสร้างทางผ่านปล่องที่ลึก10ฟุตหรือประมาณ3เมตรกลุ่มแบ่งกันอีกครั้งคราวนี้ชายสูงวัย4คนอยู่ที่ปล่องอากาศขณะที่โจและคนอื่นๆอีก2คนลุยน้ำกลับไปหาเครื่องมือเพื่อพังมันมันขัดกับความต้องการหรือว่าสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะต้องลุยน้ำกลับลงไปยังชั้นที่ต่ำกว่าเพื่อหาเครื่องมือซึ่งมันเป็นการหาเรื่องตายชัดๆไมรอนโทมัสเขากำลังรู้สึกถึงความกดดันของสถานการณ์ทุกความพยายามที่จะพาคนไปยังปล่องอากาศอีเกิลจบลงด้วยทางตันไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าชั้นข้างบนไม่ได้มีการขุดทางเอาไว้หรือทางเดินนั้นเต็มไปด้วยน้ำสูงถึงคอพวกเขาไม่สามารถไปข้างหน้าได้อีกแล้วการถอยแต่ละครั้งนำพวกเขาเข้าใกล้ความตายมากขึ้นทุกที เขาต้องพากลุ่มไปในจุดที่ถูกต้องแต่มันคือเขาวงกตที่เต็มไปด้วยทางเลี้ยวเสาค้ำยันทางตันและจุดเชื่อมต่อเขาไม่มีแผนที่และเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็หลงทิศว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของเหมือง มันมืดและเสียงดังด้วยเสียงสะท้อนของน้ำที่ไหลบ่า และเสียงโลหะของอุปกรณ์ที่ถูกน้ำพัดพาไปมา แม้สถานการณ์จะดูสิ้นหวังแต่ไมรอนก็มุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้เขารู้ว่าต้องมีทางที่ปลอดภัยและแห้งที่นำไปสู่ปล่องอากาศได้ชาย4คนที่รออยู่ที่ปล่องนั้นเริ่มกังวล โจหายไปเกือบชั่วโมงแล้วถ้าพวกเขายืนรออยู่เฉยๆพวกเขาอาจจะจมน้ำตายเหมือนกับคนอื่นๆดังนั้นพวกเขาจึงต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างด้วยมือเปล่าๆพวกเขาเริ่มขุดเศษขยะที่ก้นปล่อง พวกเขาฉีกและดึงจนนิ้วเนี่ยเลือดโชก แต่ความหวังเล็กๆก็ปรากฏขึ้นเมื่อเริ่มมีลมพัดมาจากปล่อง พวกเขาอุ้มกันขึ้นไปและช่วยเพื่อนให้ขุดผ่านปล่องที่อุดตันนั้นมันรู้สึกเหมือนปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเมื่อแสงแดดส่องลอดเข้ามาหลังจากขุดไปเพียง10ฟุตหรือประมาณ3เมตรปล่องนั้นลึกประมาณ60ฟุตหรือประมาณ18เมตรแต่โชคดีที่ส่วนที่ถูกถมนั้นมีแค่10ฟุตที่ก้นปล่องข่าวร้ายคือส่วนที่เหลืออีก50ฟุตไม่มีอะไรเลยนอกจากดินทรายเรียบๆจนถึงข้างบนอามาดิโอแพนคอตติดันตัวเองผ่านรูที่พวกเขาขุดและใช้ปลายนิ้วเกาะปีนตัวเองขึ้นไปทีละฟุต มันเป็นงานที่เหนื่อยยากมากในการปีนหน้าผาดินที่แทบไม่มีที่ให้ยึดเหนี่ยวใกล้กับยอดปล่องมีต้นไม้เล็กๆที่งอกออกมาจากผนังและโตมุ่งหาแสงแดดที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก10ฟุตหลังจากความพยายามร่วมชั่วโมงอามาดิโอสามารถเอื้อมถึงต้นไม้เล็กๆนี้และใช้มันดันตัวขึ้นไป10ฟุตสุดท้ายได้สำเร็จมันเหลือเชื่อมากเขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือและทีมงานสามารถหย่อนเชือกลงไปดึงเพื่อนอีก3คนขึ้นมาได้พวกเขาเล่าเรื่องราวให้หน่วยกู้ภัยฟัง และบอกว่ามีอีกอย่างน้อย2กลุ่มอยู่ข้างล่าง ที่พยายามหาทางออกชาย6คนจากด้านบนปีนลงไปในปล่องและกระจายตัวออกไปจากปล่องอากาศอีเกิลเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตโจและทีมงานของเขาหาเครื่องมือเจอในที่สุดและมุ่งหน้ากลับไปที่ปล่องพวกเขาต้องช็อกเมื่อพบว่าอุโมงค์ข้างหน้าถูกน้ำท่วมมิดหมดแล้วด้วยความเหนื่อยล้าและความกลัวอย่างถึงที่สุดพวกเขาเริ่มค้นหาเส้นทางไปปล่องอากาศอีเกิลอีกครั้งมันรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่สิ้นหวังน้ำยังคงสูงขึ้นในทุกทิศทางที่พวกเขาเลือกเดินมันน่าท้อแท้ที่จะไปต่อ ด้วยสภาพที่หมดแรงเปียกโชกและพ่ายแพ้ พวกเขาใช้เวลา2ชั่วโมงแต่ในที่สุดก็หาทางกลับมาจนได้ พวกเขาพบหน่วยกู้ภัยจากด้านบนและถูกนำไปยังเชือกเส้นใหม่ที่หย่อนลงมาพวกเขานั้นโล่งใจอย่างท่วมท้นความตื่นกลัวจากความตายที่ใกล้เข้ามาและอะดรีนาลีนจากการต่อสู้เพื่อชีวิตถูกแทนที่ด้วยความเหนื่อยล้าและความหวังในเวลาเดียวกันอย่างเหลือเชื่อไมรอนและกลุ่มคน 26 คนของเขาเดินทางในเหมืองนานกว่า 7 ชั่วโมงมันรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีวันหาทางออกเจอปล่องเมถูกน้ำท่วมมิด และมันชัดเจนว่าน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ มันบีบให้พวกเขาต้องลึกเข้าไปในเหมืองมากขึ้นในขณะที่พยายามหาทางที่ปลอดภัยที่นำไปสู่ที่สูงมันเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงตะโกนของหน่วยกู้ภัย และรีบเคลื่อนไปยังเสียงนั้น จนพบกับคนงานเหมืองที่ลงมาจากข้างบน มันคือปาฏิหาริย์ พวกเขาถูกนำออกทางปล่องอากาศอีเกิลและชายทั้ง 26 คนในกลุ่มนี้รอดชีวิตทั้งหมดพวกเขาทุกคนนั้นโล่งใจอย่างมากเมื่อได้ยินว่ากลุ่มของโจสเตลล่าได้หนีออกไปทางออกนี้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่พวกเขาได้รู้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคือมีชายอีก12คนที่ยังคงสูญหายอยู่ที่ไหนสักแห่งและคาดว่าจะติดอยู่ด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นพวกเขายังคงลงไปทางรูเดิมเพื่อพยายามหาคนเหล่านี้ในโพรงอากาศที่ไหนสักแห่ง น้ำที่ท่วมอย่างต่อเนื่องจากแม่น้ำได้ดันก๊าซทั้งหมดจากระดับล่างขึ้นมา และก๊าซมีเทนก็กลายเป็นอันตรายที่ร้ายแรง ระดับน้ำขึ้นถึงชั้นบนสุดของเหมือง ในที่สุดก็มีการตัดสินใจยกเลิกการค้นหาในวันต่อมา และยอมรับว่าชายเหล่านั้นคงจะจมน้ำเสียชีวิตหรือหมดสติเพราะก๊าซไปแล้ว บนผิวดิน ทีมบริษัทน็อกโคลพร้อมกับเพนซิลเวเนียโคลคอมพานีและหน่วยงานของรัฐได้ระดมกำลังเพื่อหาวิธีหยุดการไหลของน้ำลงไปในเหมือง หลุมน้ำวนเล็กๆได้กลายเป็นวงน้ำวนขนาดมหึมาที่ตลิ่งของแม่น้ำ ไม่มีอะไรขวางกั้นการไหลของมันได้ และเหมืองจะเต็มไปด้วยน้ำในไม่ช้า ด้วยการคิดที่รวดเร็ว พวกเขาตัดสินใจโยนทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในน้ำวน เพื่ออุดรูและอย่างน้อยก็ช่วยชะลอปริมาณน้ำได้ พวกเขาเริ่มจากของชิ้นใหญ่ที่สุดที่มี คือรถไฟบรรทุกและรถขนถ่านหิน ถูกผลักลงจากรางด้านบน และถูกน้ำที่ทรงพลังนั้นกลืนกินไปอย่างรวดเร็ว ตู้เหล็กหลายร้อยตู้ถูกดั้มลงไป พร้อมกับหญ้าแห้ง โคลนเลน หิน และอะไรก็ตามที่หาได้และโยนลงไปได้ น่าแปลก เพราะว่าในที่สุดมันก็ได้ผลในระดับหนึ่ง การไหลของน้ำนั้นช้าลง แต่มันก็สายเกินไปสำหรับคนงานเหมืองที่ติดอยู่ด้านล่าง ตอนนี้พวกเขาแค่ต้องการวิธีซ่อมแซมตลิ่ง และปิดผนึกเหมืองเพื่อกู้คืนจากแม่น้ำและโอกาสในการทำเหมืองได้ในอนาคต ในอีกหลายสัปดาห์ต่อมา มีการสร้างเขื่อนกั้นล้อมรอบรูในท้องแม่น้ำ สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีโอกาสเติมคอนกรีตลงในรู และปล่อยให้มันเซ็ตตัว กองอุปกรณ์ที่พังยับเยินถูกทิ้งไว้ให้เป็นเหมือนโครงนั่งร้าน ให้กับคอนกรีตที่เติมลงไป รอยอุดที่บ้าคลั่งนี้สามารถสร้างท้องแม่น้ำขึ้นมาใหม่ และทำให้ทั้งเหมืองและแม่น้ำนั้นกลับมาอยู่ในเขตแดนของตัวเองได้อีกครั้ง ความสำเร็จด้านวิศวกรรมที่น่าทึ่งนี้ยากที่จะเฉลิมฉลอง เมื่อพิจารณาว่ามีอีก 12 ชีวิต ที่ต้องสูญเสียไปเพราะว่าความโลภ ชั้นถ่านหินที่อยู่ใต้ท้องแม่น้ำมันควรจะถูกทิ้งไว้เฉยๆ ในฐานะที่เป็นเขตหวงห้าม พื้นที่ที่พวกเขาขุดอยู่นั้นตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างรูเจาะ2รู รูหนึ่งวัดได้ไม่ถึง2ฟุต และอีกรูวัดได้แค่47ฟุต ซึ่งเป็นความหนาของชั้นหินระหว่างแม่น้ำกับเหมือง ความคิดที่ว่าน้ำหลายล้านแกลลอนกำลังไหลเวียนอยู่เหนือหัว โดยมีเพียงชั้นหินทรายบางๆกั้นไว้ มันดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลย ไม่อย่างนั้นคงจะไม่มีใครที่มีสติดีที่จะกล้าขุดชั้นถ่านหินนั้นใกล้กับจุดหายนะของตัวเอง ในที่สุด สมาชิกของบริษัทน็อกโคก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดต่อการเสียชีวิตในครั้งนี้ 9 วันก่อนที่เหมืองจะถล่ม ผู้ตรวจสอบได้ออกคำสั่งให้หยุดทำงาน ซึ่งบริษัทน็อกโคเพิกเฉยต่อคำสั่งนี้ การสืบสวนเพิ่มเติมพบว่า มีการคอร์รัปชัน การติดสินบน และอาชญากรรมที่จัดตั้งขึ้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมทำเหมือง หลังจากเหตุการณ์นี้เหมืองเหล่านี้ก็ถูกปิดตัวลง และอุตสาหกรรมในเพนซิลเวเนียก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวความหายนะที่เกิดขึ้นในเมืองน็อกซ์ในเพนซิลเวเนีย คุณผู้ชมฟังจบแล้วรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast แอดมินนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ